เขียนเฝ้า นิ่งเกินไป เขียนหนังสืออ่านก็ออกเรียกปวดหัว
อ่านบอกอาจารย์ถ้าคนที่ปวดหัว
อ่านย่อเน้นแหง
ว่าอยู่อาจารย์เขียนเลย
เขียนให้รู้เรื่องด้วยเขียนอ่านออกด้วย
มีไปเลย
ก็ไปใส่
ต่อไปงานจ้ะ
เรียนแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงก็ไป เออไปเฮ็ดงานบ่ เราสอบโรงเรียน ไปไถนาซอย ไม่ใช่อ่าว ไอเมฆคณิตศาสตร์สามสิบข้อยังเรียนมาแล้วไอเมฆ นอสามจะประมาณแต่นอสามทับนี้ สามสิบข้อทำมาแล้วคณิตศาสตร์
โอ้ยจะเรียนนี้หาซื้อของนี้มาแล้ว มาหาที่หอยมาแล้ว
แล้วก็ไม่ถูกเลยอ่านใช่ไหม ทำเป้าส่งไม่ได้เป้าถูก
บอกไปว่าขออาจารย์ไม่เห็น บริษัทก็อาจารย์เรียน
เดี๋ยวดูอาจารย์สอบคอยดูนะครับดูซิว่า ใครจะได้เขียนรายงานหนึ่งร้อยหน้าแต่ละวิชา ของอาจารย์มีกี่วิชา มี
วันนี้
คณิต
ออกแบบ
การออกแบบ พุทธธรรมะวินัยการรู้เจ็ดวิชา
ไป
ถ้าติดเจ็ดร้อยหน้า
ไม่
ถ้าติดทุกวิชา
อ่า
ไม่ไม่เอาเอ็มร้อยนะครับไม่เอาไม่เอากระดาษ เอ สี่ ผู้ใดสิโดนคนแรกของหัว
คิว
เจ็ดเจ็ดร้อยหนาแท้ เบียร์สอง
ว่าเบียร์อาจารย์กินนี่เด็
ไม่กินอาจารย์ไม่กินไม่กินเหล้าไม่กินยา
ยา โง่
ยังไม่ไอ้ยังไม่กินยา
นาโตเร็ว
ฮะ
นาโตเร็ว
อะไร
นาโตเร็ว
อะไร
ว่านาโต
อะไรนะ
เรียนเจ็ดร้อยนาดิ